เพื่อ
โอ้
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน
บ่ไปน้ำกันละล่ะ
สวัสดีค่ะเถียงกันเลยตอนนี้ตอนนี้พี่น้องล่าสุด
เฮ้ยเถียงอีกเถียง
คอยบ้านลงรถนั่นปิดกระจกลัดคอยนี่เพื่ออีหยังซะนี่
เอา
สองผัวเมียมาจับเอารถข่อยสิขี่เมื่อสองคนเนาะ
มันบอกมันนอนขึ้นรถเนาะ
ไปกินเขาวกับหยังเนี่ย
นี่ดิ
เกาลัดบ่
ไม่เป็นไก่หน่อยเด้อ
ไม่จริงใจ เมื่อเราบ่แนวกิน
มาแล้ว
อันนั้นเจ้าดิ
อิหยัง ลงรถกับบ่ปิดประตูหาทางไปเอ้ย บรรยากาศหลังจาก เลิกแสดงแล้วพี่น้อง ขออย่าบาดคำเริ่ม เขาข้าปาก
เก่ง
นี่ก็ปั่นกับอิ่มอยู่
พูดมาก
หมานบ่ผมขึ้นขายของหมานบ่
ลูกโป่งขายได้สี่สิบหกหน่วย ขายดีแม่นั่น ลูกเป็ด เอาตัวมากระเทียมค่ะกระเทียมปลา
อุ้ย
ทั้งหลาย
เค เอฟ ซี
ทั้งหลายส่วนใหญ่ก็เขาจะมีหน้าขาวข้อแหล่เนาะอันนี้หน้าแหล่ข้อขาวอ่ะ
เดี๋ยว โอ้ยฝรั่ง โอ้
ได้ปะ
ว้าว ได้อยู่
เย่โฟโฟเคเย่
ตัวตัวตัว
อาหารเช้ามื้อนี้ครับ
ฮะ
ขอบคุณปิ่งไก่จากคุณแม่มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
เอา
เพิ่นเอาให้
ซื้อ
ซื้อมันมาขาย
ซื้อบ่ต้อง
ร้านแล้วมาจากเพชรบูรณ์มาแล้วมาขายหอดปีกไก่เนาะ
ซื้อบ่ต้องขอบคุณเพิ่นเพิ่นน่ะขอบคุณเฮา
เอาดิ
แซ่บค่ะ
นั่นใจ เอาแซ่บไป
แม่นว่าเสียบ หิวข้าวบ่ได้กินข้าวแต่เที่ยงเนาะ
เต้ามันเนอะมาม่า
มันจะเอาไปกินกินยัง
ข้าว
มาม่า
ออกไปเอามาม่าเกาหลีมากินน่ะแม่เจ้า
แล้วหอจะเป็นแค่นี้มันจะกินข้าวกว้าง
นี่ก็
กินมาม่าเกาหลีเซยอยู่ อร่อยค่ะ
เขาสิมาถ่า ให้แอมะซอนเปิด
เจ็ดโมงเหรอ
แปดโมง
ได้ไหม
อันนี้เจ็ด
เปิดเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเจ็ดมา ต้องเดินทางต่อ
กินแล้วเขาก็สิเดินทางต่อ
กลับเขาบ้านโซ่เขาบอกเขาไม่มีงานนะมีอีกวันที่อะไรนะยี่สิบหกอ่ะ
รู้เหรอ
วันที่ยี่สิบหก
อยู่
ใช่รู้บอก
อุดร
อยู่ดอน
น่าจะ แท้บ่แท้บ่จักแต่ว่า
งานไปลงมันบอก
ว่าเอ่อ อิหยังล่ะเขาเจ้าว่า แว่วๆว่า ว่าจะมี
เขาว่าเขาซาเขาซาว่า
เขาจะว่า
ไม่เหนือจะพ่วงเนาะ ขายครับแต่มันกินก่อน
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับปิ้งไก่ปิ้งกาน้ำกัน
เอิ้นผู้ใดมา
อย่ามาอีก มาได้พี่น้องยี่ห้อน้ำกันค่ะ
ไม่เนี่ย ข่อยไอตีดิ
ทะลุจอเข้ามาในนี่
ถ้าเราคือขาวเงินอยู่
สู้กับว่าอุ่นบ่เอ้ยจากหน่อยแหน่
บ่อันอัน
อันนี้มองไปทักทางได้อันเอาเนี่ยก็ได้
แต่ว่าเขาหอนอยู่แต่ว่าปิ้งนี่แหม่ บ้านปิ้ง
โอ้
บ้านปิ้งแต่มื้อวาน
บอบอบอ
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่มันเย็นเฉยๆ
เราปิ้งใหม่ๆนี่ล่ะ
นวดนวด นวด
เราปิ้งวางตีสองตีสามนี่ล่ะ
ให้ยาโสมจะฮักจะหัก
เป็นยัง
เขาหยอกกันแค่ตอนเตย
อืม อืม
วันนี้มื้อนี้มีมวยประมาณสองเที่ยหรือสามเที่ยนี่ล่ะ
แต่ก็ได้กินแกงพี่น้อง
อืมคิดนำว่าซั่นย้านเขาเจ้ามาเซาแต่ว่ากรรมการเขาเจ้าก็สู้เขาอีหลี นี่เป็น
เสียบางเดียวเด้อพี่น้อง เสียบางเดียว
เดี๋ยวมองไหน
บางเดียวดิ
มองไหน
ซอยดาวหลายๆจกได้แต่น้ำส้ม
เอา ก็หลายอยู่แล้วรางวัลหลายอยู่แล้วคันเอาออกมื้อนี้มื้อแรกนะคันออกนี่มื้อรุ่นสิได้ใส่โจกได้ใส่มาอ้างคน
กล้องเข่าประมาณสี่ร้อยกว่าหน่วยกล้องเข่าสารส่วนมากก็จะมีแต่เครื่องจักสานไหม
อืม
อืม
บ้านเขาเนี่ย
กล้องเข่าหน่วยน้อยๆหน่วยพอดีไหมพอดีกินเขาประมาณสองสามคนไหม
อืมเราคนวัง
มองหน่วยใหญ่เด้แต่ป้องบ่ได้ลงบังสูง
อืม
แต่เลขก็บ่ถึงนี่ไปหวังหยังซ้ำซอยดาว
แต่บัตรถูกอีหลีบัตรบัตรละสิบบาทเองเนาะมันซึ่งมันเดี๋ยวนี้มันหาไม่ค่อยมีแล้วบัตรละสิบบาทนะมันมีแต่บัตรละซาว
ครับ
ว่าบัตรละสิบบักนี่กับป้อมใส่ซะตัว
หมดหลายปานใดบัด
ร้อยยี่สิบ
กูละเจีย
หมดเท่าใดก็
ร้อยยี่สิบบ่
กล้องบางใหญ่ละเจีย
เท่าไหร่ข้างบนเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
เออเธอร้อยฉันสี่สิบบาท
เอาหวังแล้วเนาะ
กูละเจีย
ถ้ามันมีรถออกมาเกินต้องแปดสิบบาทเนี่ยนะไม่เอา
กล้องใหญ่เหรอวะ หน่วยหน่อยประมาณหน่วยละนี่ละหน่วยละแปดสิบอ่ะ
บอบอทำบุญทำบุญ
แต่ว่าใครอยู่ได้แนวมักอยู่
ได้ยัง
ผงชูรส
สองหัวเลย
ได้พอสองห่อ
<laughs> กับมาม่าพอได้ไปกิน ปาด
กินเขาครับ
ปฏิบ้าน เจ้าคือบ่กินน้ำหมูว่านี่
แล้วกินอิ่มแล้วมันจะถ่ายรูปแล้วบ่ได้ครับบางทีขับเนี่ยบางทีบ่ได้กินน้ำมูเนี่ย
กินอยู่มา
ถ้าบ่ได้สละจิตอีหยังเลยเด้อบ่ได้เสียสละอีหยังเลยเด้
บ่ได้เสียสละสิทธิ์ว่าลดหุ่นลดหยังเด้
เป็นอ่ะล้างมือก่อนเด้อล้างมือก่อนเด้อ
อย่างนั้นนี่แล้วยิบเลย เบาเปล่าครับพี่น้องสิเบิดเรา
ปาด นี่เด้อีกข้อหนึ่งเลย
บ่พอแล้ว รู้สึกครับรถไป
เลย กินแล้วก็ย่อยนะ
โอ้
กินแล้วก็ย่อย
หักเด้อ
หนีหนีไปหาล้างไม้ล้างมือพุ่นน่ะ
หักหักไอ้ดิหักไอ้ดิ
หากยอดวินอันนี้บ่ นี่นี่นี่เริ่มกินมันเสียดายของ
อืม
คุณเขาคุณน้ำ คุณพระแม่ธรณี
อยากเล่นอยู่ มันแล้วเหลือข่อยผู้เดียวเนาะ
คุณเงินคุณคำ คันมันฮ้อนนี่บ่เหลียวฮอดปานนี้ดอก
หน้าเต็มปานนี้แล้วมากินข้าวอยากอายคน
ไอ้หยังอ่ะ
มาเลยครับ
ไปแล้วมาเด้อครับกินข้าวเด้อ
เดี๋ยวนู้น ไปให้อีฟ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
มึงมึงออกมาเขาจะได้มันเป็นกาแฟ
เอ๊ะ
แต่ว่ามันจะไปเจอบ่
อ๋อมันก็จะใส่เฮาซื้อให้เรา เขาบ่ทันได้ขาย
เดี๋ยวมึงแปดโมงบ่
เจ็ดโมงเขาเจ็ดโมง
เปิดเลยอ่ะ
เจ็ดโมง ครับชัยภูมิหมดแล้วครับ ใครอยู่ตัวบ้านอยู่ใกล้ๆเขาจะ โอ้อยู่ไกล
จำรับจำรับจริงเลยเหรอ เดี๋ยวหนังกับเมื่อเนาะ
เออ เดินนอกกับเมื่อเราสำบายแล้ว
แต่ว่ายอมรับอยู่เราไปน้ำแฟนแล้วเราเอารถไปตลอดเลย
เออ
จาน
เอาเราเลี้ยงงัวดิ
เรากลับมาเบิ้งว่าบ่
อืม
เอาให้จังไดบ่เที่ยวไปเสมอเสมอ
เอาก็ให้ผู้อื่นเลี้ยงก็ได้ตัว อาชีพหลักเราเลี้ยงงัวเลย
ยังซีบ่
ฮะ ว่าเรามันเป็นสิบยี่สิบตัวพุ่นเลยมันจะตัวงาม
เจ๊ซื้อบ่
บ่ล่ะ อาจารย์ในมือเสียบ เพิ่นสบายแล้วเพิ่นมีเศรษฐกิจพอเพียง
จำรู้จัก เพราะ
อ้าวบ่ว่าซั่นกลับติ
<laughs> กำลัง
เอารถ รถคันนี้บ่
บ่พุ่นสิบรอบ
รถคันไหน โอ้รถสิบล้อ
เห็นไหมคือประเดี๋ยวแหละ
จะมันรถหลายคัน ไป
โอ้ มันกินกัน
ฮะ
มันกินกัน
โอ้ซื้อไว้กับผมมีงานแล้วหลังการเปลี่ยน ถ้าในหมุนก็นับสิบรอบนะ
สวัสดีครับพอถ้ากินข้าวอิ่ม ผู้ขาจะไปล้างมือแล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนพี่น้อง ขออำลาพระจากราตรีสวัสดิ์โอ้
มาเนี่ย
Good morning สวัสดีครับ